ผัดพริกถั่วใส่นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ นี่นะคะค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่นะคะ หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่นะคะค่ะใส่ถั่วฝักยาวของเรานี่อันนี้สูตรเข้มข้นเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันในวันที่อากาศเย็นสดใสอย่างนี้นะครับคุณแม่
ค่ะ
<laughs> มาแม่มีอะไรมาแนะนำครับ
วันนี้คุณยายจะผัด ผัดพริกถั่วใส่นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะ
อ๋อ ผัดพริกถั่วนะครับ
ค่ะ เมนูใหม่นะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ
<laughs>
แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวของเรานะคะถั่วฝักยาวสักประมาณสิบบาทก็พอนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เนี่ยสิบบาทนะคะ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้หมูสามชั้นของเราประมาณสามขีดสี่ขีดนะคะ แล้วก็อันนี้พริกแกงของเรานะคะ
อ๋อครับ
ช้อนครึ่งค่ะ อันนี้ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ น้ำมันหมูนะคะสองช้อนนะคะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ เต็มๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ยายใส่แค่ช้อนชาเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานเกินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีพริก อ่อนสีแดงของเรานะคะ สีแดงสีส้มก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นใบมะกรูดของเรานะคะ นี่นะคะเครื่องปรุงของเรานะคะไปเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ
อ๋อ เป็นเมนูเออไม่เคยกินนะแม่
ค่ะ อันอันนี้
ต้องลองครับ
แม่เคยทำแล้วนะคะ แต่มาอยู่นี่ยายยังไม่เคยทำให้ลูกกินนะคะ
<laughs> เปิดแก๊สแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
หนาวไหมแม่วันนี้
วันนี้อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ
<laughs> แต่แม่ชอบใช่ไหม
แต่แต่ยายว่ามันพอดีนะคะ
<laughs> แม่ชอบอากาศหนาวมากครับตอนนี้ครับ
<laughs> ค่ะ แม่ชอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะใส่
น้ำมันหมูลงไปแล้วครับคุณผู้ชม
น้ำมันของเรา ค่ะ วันนี้ยาย ตวงนมมาเลยนะคะ นี่นะคะมาลูกซื้อที่ตวงมาให้แล้วค่ะนี่
<laughs>
<laughs> สองร้อยกรัมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะวางไว้ตรงนี้ก่อน
ช่วงนี้เงินเดือนออกครับก็เลยมีตังค์ซื้อให้แม่นะครับ <laughs>
นี่นะคะ ยายจะเอาพริกลงไปเลยนะคะ
อ๋อพริกแกงลงไปแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ผมว่าน่าจะอร่อยนะเพราะว่าหนึ่งละมันเป็นหมูสามชั้นอ่ะผมชอบละ
ใช่แล้วมันก็เข้มข้นใช่เข้มข้นเลยค่ะอย่างนี้
แล้วก็มันมีนม มีนมนะครับ
ค่ะ แทนกะทิได้นะคะ
เราก็จะผัดพริกแกงไปอย่างนี้ก่อนเลยครับคุณผู้ชม
นะคะผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ
ใช้ไฟอ่อนนะแม่เนาะ
นี่นะคะยายเจียวน้ำมันหมูเองก็จะมีกากหมูนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ
<laughs> ของอร่อยครับ <laughs> เดี๋ยวสักวันถ่ายแม่เจียวกากหมูให้ชมครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะนี่นะคะยายก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ
หมูสามชั้นลงไปแล้วครับผม ของอร่อยของเรานะครับ <laughs> พริกแกงก็มีความหอมในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวยายก็จะเติมนมลงไปหน่อยก่อนนะคะ
อ๋อใส่นมเลยเนาะ
เพื่อความ ค่ะเพื่อความเข้มข้นนะคะ
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
ผัดหมูไปแป๊บเดียวก็เติมนมเลยครับ
นี่ค่ะ
เอามาให้มันให้มันผัดง่ายๆเนาะ
แห้งใช่ใช่ใช่จ้ะ
อยากลองชิมมากเลยครับแบบนี้ น่าสนใจครับ
นี่นะคะหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะนี่นะคะ
อ้าวหมูเริ่มสุกแล้วครับคุณผู้ชม
นะคะ อ่า ยายก็จะใส่ถั่วเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ถั่วฝักยาวของเรา
อ๋อ
ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ
เราอยากให้มันนิ่มๆเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราใส่ลงไปก่อนเลยครับคุณผู้ชม
ยาย ยายก็จะปรุงรสแล้วนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ
อืม มาอย่างรวดเร็วมากเลยครับผม
ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
ดูขาวครับ
ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรส <laughs> แม่ก็ลืมแล้วนะคะ ยายก็ลืมแล้วนะคะ นะคะยายก็จะเติมนมลงไปเลยนะคะ
อ๋อ
ค่อยๆเติมลงไปนะคะ
รวดเร็วมากนะครับคุณผู้ชม
เพื่อความเข้มข้นค่ะ
มันเหมือน
กับเราใส่กะทิใช่ไหม
อืม
ยายจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะเนี่ยมันจะได้หอมๆนะคะ
แล้วก็ อ๋อใส่ลงไปเลยครับ ใบมะกรูดนะครับ
ค่ะ
เหมือนผัดถั่วฝักยาวแม่
ใช่ <laughs>
<laughs>
อันนี้สูตรเข้มข้นเลยค่ะ
อืม ใส่นมอย่างนี้เข้มข้นอยู่นะ นมก็ได้กะทิก็ได้ตามใจชอบนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะ
สีสันหน้าตาดีมากครับ เนี่ยบางคนเขาชอบกินถั่วฝักยาวเป็น
ใช่
ชีวิตเลยนะแม่ โอ้โห
ใช่
เขาจะชอบเลยเมนูอย่างเงี้ย
ยายจะชิมหน่อยนะคะ อืม เข้มข้นมากเลยค่ะ
อืม
รออีกสักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวยายจะใส่นมลงไปหมดเลยนะคะทีนี้ อืมนะคะ
อ่าแม่ใส่นมหมดเลยครับทีนี้
ค่ะเดี๋ยวรอให้มันเดือด มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ จะได้เอาไว้คลุกข้าวได้นะคะนี่ เดี๋ยวปู่บอกไม่มีน้ำคลุกข้าว
อืม โอ้แต่แบบเนี้ย สีสันดูเข้มข้นดีนะแม่
<laughs> ค่ะเนี่ยสีสันสวย
เข้มข้นกว่าผัดถั่วฝักยาวที่เรา
น่ากิน ใช่ธรรมดา
ใส่น้ำอ่ะ
ใช่
เนี่ยเข้มข้นดิ นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เราจะเคี่ยวถั่วให้มันนิ่มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคนที่บ้านเคี้ยวไม่ไหวนะครับ <laughs> อยู่กับผู้สูงอายุทั้งบ้านนะครับ <laughs> ยกเว้นแม่คนเดียว
<laughs> มียกเว้นแม่คนเดียวนะคะ เป็นสาวนะคะ
อ่า แม่ยังเป็นสาวอยู่นะครับ
<laughs> ยังไม่แก่เลยค่ะ ฟันไม่เหลือแล้วนะคะ
<laughs> ยังไม่แก่แต่ฟันยังไม่เหลือนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกลงไปแล้วนะคะ
อ่าพริกอ่อนของเราครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะสีสัน
ดูดีมากแม่
<laughs> กับข้าวมื้อเช้าของเรานะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้เรียบร้อยเลยไหมเนี่ย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ๋อ ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ
ตักใส่จานกันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
แบบรวดเร็วเลยครับ เป็นผัดด่วนๆได้เลย กลิ่นหอมนี่แม่กลิ่นหอมมาก หอมพริกแกงแต่ผมไม่เคยกินนะแบบเนี้ย
ใช่ ไม่เคยกินใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลองชิมครับเพราะว่ามันมีการใส่นม
อืม ใช่ เมื่อก่อนแม่ก็ทำกินบ่อย แต่มาอยู่นี่บางทีมันก็นึกเมนูไม่ออกนะคะ อยู่
อืม แต่ละวันกินไม่ซ้ำกันสักวันอะ
มาอยู่ ค่ะ <laughs> นี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้น
อืม
แล้วก็ใส่นมอีกทีนะครับคุณผู้ชมพร้อมชิมแล้วครับผม
ค่ะมาอยากจะชิมให้ดูแล้วนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมคะ
อ่า อร่อยแน่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ ยายเอา
กลิ่นดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมอืม
ถั่วด้วยนะคะ
อร่อยจริงครับ เราอวยกันเอง
<laughs>
<laughs> ลองชิมดูแม่
เข้มข้นมากเลย อร่อย
อืม
อืม
นะครับคุณผู้ชมดูสีสันหน้าตาครับแม่บอกว่าเข้มข้นมากเลยครับแต่
ใครไม่เคยลองทำลองทำเลยนะคะ อืม อร่อยมาก
สีสันนี่ก็เข้มมากแล้วนะ
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวต้องลองชิมดูครับว่าใส่นมเนี่ยมันจะยังไงนะครับคุณผู้ชม
อืม
อืมมาครับ
มาเลยมาเลย
มาครับชิมกันเลยครับผม
เอาลองชิมเลยอร่อย
โอ้
อร่อยเด็ด
อร่อยเพราะเป็นหมูสามชั้นเนี่ยนะ
<laughs>
ชอบครับชอบหมูสามชั้นไม่ผอมสักที
ถั่วเราก็กำลังนิ่มพอดีเลย เรา
อืมกลิ่นหอม
หอมไหม
ยิ่งดมใกล้ๆยิ่งหอมเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> เป็นไง อร่อยมาก มันจะเข้มข้นแล้วมันก็
เข้มข้นนัว
รส นัวมากเลยอ่ะ
เหมาะมากอย่างเงี้ย
มัน
อือ
มันอร่อยกว่า แต่ว่าเราผัดพริกถั่วใส่หมูสามชั้นธรรมดาแล้วนะ มันยัง มันยังไม่อร่อยกับเท่านี้นะคะ เท่านี้ อันนี้ใส่นมเข้าไปอร่อยมากเลยค่ะ
อืม อร่อยเข้าไปอีกจริงๆครับ
รสชาติก็จะพอดีเลยเนี่ย
อือหือ โหอร่อยจริงครับ โหเนี่ยแม่อร่อยจริงเนี่ยโหแม่กุ้งมา
<laughs>
น่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อย
ใส่นมอือหืออร่อยมาก
อุ๊ยมีหมูสามชั้นด้วยน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
อือหือ มันเข้มข้นนะครับแล้วก็มัน
ค่ะ
ไม่บาดคอ
ใช่ใช่
มันนุ่มนวล เหมาะดี
เหมาะอร่อยนะ ทำง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมทำได้เลยค่ะ
ลองไปทำตามกันดูครับสูตรของแม่ง่ายๆเลยครับแค่เพิ่มนม
ลองเลยค่ะ แค่เพิ่มนมไปนะคะ ถ้าเกิดเราผัดพริกถั่วอย่างเดียว มันก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรา ปรุงให้อร่อยนะคะ
อืม
อันนี้ยิ่งเพิ่มนมเข้าไปนะคะ ยิ่งอร่อยมากแล้วก็ รสชาติเข้มข้นมากจริงๆนะคะ ลอง ลองทำได้เลยค่ะ ง่ายๆ แล้วใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยนะคะ
อืม
จะหอม หอมนะคะ
นมก็ได้กะทิก็ได้นะความจริงเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้า ถ้าท่านผู้ชมมีกะทิก็ใส่ได้นะคะ
ยังไงลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรของแม่ง่ายๆครับผม
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ผัดพริกถั่วใส่หมูสามชั้นแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย